โอเค ได้ครับ อันนี้ต้องขอเริ่มที่ตัว preview GUNKUL นะครับ ก็ไตรมาสนี้นะครับ เรามองเป็น neutral นะนะครับ กำไรเนี่ยไตรมาสสามเรามองไว้ที่ สี่ร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ year แล้วก็ลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะครับ เป็นภาพลดลง year year คิว คิว นะครับ แต่ว่าลดลงใน rate ที่เรียกว่า expect ไว้นะครับ เพราะว่าเลเวลเนี้ยที่ สี่ร้อยสิบ ล้านบาทเนี่ยมันจะคิดเป็นกำไรเก้า month นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการปี สองห้า ของเรานะครับ รวมๆอ่ะก็เลยน่าจะเป็นภาพ in line อยู่นะครับ รายได้ที่ลดกำไรที่ลดลง Q year year คิว คิว เนี่ยหลักๆมาจากเรื่องของรายได้นะครับที่มัน drop ลงมานะครับจากเรื่อง ธุรกิจ อี พี ซี หรือว่าก่อสร้างนะครับแล้วก็ trading ที่รายได้มันลดลง year on year นะครับจาก backlog สิ้นไตรมาสสองที่ก็เรียกว่า ทรงๆนะครับ ส่วน outlook ไตรมาสสี่เนี่ยถ้าเรามองข้ามไปเนี่ยเราคิดว่ากำไรเนี่ยก็ยังเป็นภาพลดลง year year คิว คิว นะครับจากเรื่องของค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ